คำพูดเปรียบเสมือนดาบสองคม มีพลังในการสร้างหรือทำลาย ทั้งสามารถสร้างกำลังใจและความเชื่อมั่น หรือกลับกันทำให้เจ็บปวดจนยากจะลืมได้ เรื่องราวของพราหมณ์ชราและโคนันทิวิสาลนี้ แสดงให้เห็นถึงผลของคำพูดทั้งที่ดีและไม่ดี นันทิวิสาลชาดก ชาดกว่าด้วยการพูดจาไพเราะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในยุคสมัยที่มนุษย์และสัตว์ยังคงสื่อสารกันได้ด้วยคำพูด ความเข้าใจและความผูกพันระหว่างคนและสัตว์ สัตว์สามารถถ่ายทอดความคิด ความรู้สึก และแม้กระทั่งความฝันให้กับมนุษย์ฟังได้ และในยุคนั้นเอง มีเรื่องราวของความรักและความเสียสละระหว่างพราหมณ์ชราคนหนึ่ง กับโคผู้ซื่อสัตย์ที่ชื่อนันทิวิสาล ในหมู่บ้านเล็กๆใกล้เมืองตากาศิลา พราหมณ์ชราวัยหกสิบปี ผู้ที่ดูเหมือนว่าจะผ่านชีวิตมาอย่างเหนื่อยล้า เขามีเพียงโคนันทิวิสาลที่เป็นดั่งเพื่อนร่วมชีวิต
นันทิวิสาล เจ้าคือความหวังและกำลังใจของข้า
พ่อพราหมณ์ ท่านเหนื่อยมากใช่ไหม ข้ารู้
แม้จะเป็นเพียงโค แต่นันทิวิสาลก็รับรู้ถึงความรักและความเหนื่อยล้าของพราหมณ์ ทั้งสองอยู่ร่วมกันด้วยความเข้าใจและความผูกพันที่ลึกซึ้ง วันหนึ่ง ขณะที่พราหมณ์นั่งพักอยู่ใต้ร่มไม้ใกล้กระท่อม นันทิวิสาลเดินเข้ามาหาและทำท่าทางเหมือนมีอะไรอยากจะบอก
เจ้ามีอะไรจะบอกข้าหรือ นันทิวิสาล
พ่อพราหมณ์ ท่านไปพนันกับเศรษฐีเถอะ ข้าจะลากเกวียนร้อยเล่ม ข้าทำได้ ข้าทำได้ แล้วท่านจะได้เงินมา
พราหมณ์มองโคนันทิวิสาลด้วยความแปลกใจและกังวล เขาไม่เคยคิดมาก่อนว่าโคของเขาจะมีความคิดเช่นนี้
เจ้าแน่ใจหรือ นันทิวิสาล ข้ากลัว เงินที่มีทั้งหมดของข้าจะสูญสิ้น ถ้าหากเจ้าทำมันไม่ได้
ข้าทำได้จริงๆพ่อพราหมณ์ เชื่อใจข้าเถอะ ข้าต้องการทำสิ่งนี้เพื่อท่าน
คำพูดของนันทิวิสาลเต็มไปด้วยความจริงใจและความตั้งใจที่จะช่วยเหลือพราหมณ์ แต่ลึกๆในใจพราหมณ์ก็รู้สึกลังเล นี่อาจจะเป็นทางเลือกหนึ่งที่เขาจะลืมตาอ้าปากได้ พราหมณ์จึงตัดสินใจทำตามคำแนะนำของโคผู้ซื่อสัตย์ เมื่อพราหมณ์ตัดสินใจทำตามคำแนะนำของนันทิวิสาล เขาเดินทางไปยังบ้านของท่านเศรษฐีผู้มั่งคั่งในเมืองตักกศิลา ใจของพราหมณ์เต้นแรงด้วยความกังวล แต่ก็หวังว่านันทิวิสาลจะช่วยให้เขาผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ได้ พราหมณ์เดินไปท้าพนันกับเศรษฐีในเมืองตักกศิลา เศรษฐีซึ่งร่ำรวยและเต็มไปด้วยความหยิ่งทะนง
ท่านเศรษฐี ข้ามีโคอยู่หนึ่งตัว ที่แข็งแรงมาก ข้ามั่นใจว่ามันสามารถลากเกวียนได้ถึงหนึ่งร้อยเล่มเกวียนในครั้งเดียว ข้าขอท้าพนันกับท่าน ด้วยเงินเดิมพันหนึ่งพันกหาปณะ หากข้าชนะ ท่านต้องจ่ายเงินให้ข้า
โคของเจ้าลากเกวียนได้ถึงหนึ่งร้อยเล่มเชียวหรือ <laughs> ข้าไม่เคยได้ยินเรื่องบ้าๆแบบนี้มาก่อนเลย เอาเลย ข้ารับคำท้าของเจ้า งั้นก็วางเงินเดิมพันกันเถอะ
หลังจากไปท้าพนันกับท่านเศรษฐี พราหมณ์เดินกลับบ้านด้วยความหนักใจ ความกังวลยิ่งถาโถมเข้ามา ในคืนก่อนวันประลอง พราหมณ์ชราไม่อาจข่มตาหลับได้ เขานั่งนับเงินหนึ่งพันกหาปณะ นันทิวิสาลก็นอนใกล้ๆ พราหมณ์เฒ่าได้ยินเสียงลมหายใจของนันทิวิสาล แทนที่จะสบายใจกลับเป็นเสียงที่ทำให้เขายิ่งกังวลมากขึ้นไปอีก
อืม ข้าจะสูญเสียทุกสิ่งหรือไม่นะ นันทิวิสาล เจ้าจะทำได้จริงหรือ
ความกังวลคอยกัดกินจิตใจของพราหมณ์ เขาไม่สามารถหลับลงได้เลย ในคืนนั้นเต็มไปด้วยความทรมานในใจของเขา รุ่งเช้า วันแห่งการประลองก็มาถึง นันทิวิสาลเดินเข้ามาหาพราหมณ์ด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความมั่นใจ แต่พราหมณ์กลับรู้สึกกลัวมากกว่าเดิม เมื่อได้ยินเสียงชาวบ้านพูดถึงการเดิมพันครั้งนี้อย่างเย้ยหยัน
พ่อพราน เจ้าเข็ดเหรอ มาโคของเจ้าจะลากเกวียนได้ถึงหนึ่งร้อยเล่ม ข้าว่าเจ้าต้องเสียเงินเสียทองและต้องมาอับอายขายหน้าทั่วเมืองแน่ๆ
ขณะที่พราหมณ์และนันทิวิสาลเดินเข้าไป พวกชาวบ้านต่างก็พูดเยาะเย้ยพราหมณ์ คำพูดเหล่านั้นยิ่งทำให้พราหมณ์รู้สึกท้อแท้ ยิ่งเมื่อเห็นขบวนเกวียนหนึ่งร้อยเล่ม ผูกติดกันยาวเหยียดเต็มไปด้วยดิน หินและทราย เขาหันไปมองนันทิวิสาลด้วยความกังวล ความไม่มั่นใจก็ถาโถมเข้ามา จนเขาแทบจะลุกขึ้นไม่ไหว พราหมณ์ที่เต็มไปด้วยความกังวลใจ ตะโกนคำดูถูกใส่นันทิวิสาล
นันทวิสาร เจ้าจะทำได้จริงเหรอ ไอ้เจ้าโคขี้โกง ไอ้เจ้าโคเกเร ข้าต้องการให้เจ้าลากเกวียนเดี๋ยวนี้ ไปสิ จะไม่ไปอีก
คำพูดเหล่านั้นเต็มไปด้วยความกลัวและความเครียด พราหมณ์เผลอตะโกนออกมาโดยไม่รู้ตัว เหมือนเขาต้องการระบายความกังวลใจ แต่คำพูดของเขากลับเป็นเหมือนมีดคมที่กรีดลึกลงในจิตใจของนันทิวิสาล นันทิวิสาลนึกในใจว่า
ทำไมพ่อพราหมณ์ถึงพูดกับข้าแบบนี้ ข้าเคยโกหก หรือทำให้ท่านผิดหวังหรือ
นันทิวิสาลรู้สึกเหมือนมีหินหนักทับหัวใจ คำพูดเพียงไม่กี่คำทำให้ความมุ่งมั่นและกำลังใจของมันหายไปหมดสิ้น การแบกเกวียนหนึ่งร้อยเล่มนั้นหนักไม่เท่ากับการแบกความผิดหวังในคำพูดของพราหมณ์ที่มันรักและเชื่อใจ มันยืนนิ่งอยู่ที่เดิม น้ำตาค่อยๆไหลลงมา ความเศร้ากัดกินลึกเข้าไปในใจ ใจของพราหมณ์เริ่มหวั่นไหว เมื่อเกวียนถึงหนึ่งร้อยเล่มยังคงยืนนิ่ง ราวกับเวลาหยุดเดินไปพร้อมกับความเงียบสงัดที่ดังก้องอยู่ในหัวของพราหมณ์ นันทิวิสาลที่เคยมั่นใจในตัวเอง กลับไม่สามารถลากเกวียนได้แม้แต่น้อย พราหมณ์ยืนงงในดงกลางเสียงเย้ยหยันของชาวบ้าน เขาไม่เข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้น ทำไม นันทิวิสาลถึงไม่สามารถทำตามที่รับปากไว้ได้
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ทำไมมันไม่ขยับเลย นันทวิสาร เคยบอกว่ามันทำได้ ทำไมตอนนี้มันถึงไม่ขยับ
โอ้ยช่างน่าสมเพชจริงๆ <laughs> ฉันพนันเลยนะ ว่าไอ้เจ้าโคตัวเนี้ย ยังไงซะมันก็ลากไม่ได้แน่ๆ <laughs> ดูคอยดูนะเธอ
เสียงหัวเราะเหล่านั้นยิ่งกดดันพราหมณ์ยิ่งนัก
โอ้ ข้าแพ้ ข้าแพ้ นันทิวิสาร
ด้วยความอับอายและเสียใจ ท่ามกลางเสียงเย้ยหยันและการจ้องมองของชาวบ้าน เขาหลบสายตาเศรษฐี เศรษฐีที่มองมายิ้มเยาะก่อนจะกล่าวอย่างเย็นชา พราหมณ์หยิบเงินหนึ่งพันกหาปณะจากถุงที่เขานำติดตัวมา เขาจำใจส่งมอบให้เศรษฐีด้วยมือที่สั่นไหว รู้สึกเหมือนหัวใจของเขาถูกเกวียนทั้งหนึ่งร้อยเล่มกดทับไว้ ความสงสัยและความเจ็บปวดในใจของพราหมณ์เริ่มแปรเปลี่ยนเป็นความโกรธ เขาเริ่มคิดว่าบางที นันทิวิสาลอาจจะไม่สามารถทำได้ตั้งแต่แรก หรืออาจจะมีสิ่งที่เขามองข้ามไป
ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ ทำไมมันถึงไม่สามารถทำสิ่งที่มันรับปากไว้ได้ หรือข้าไม่ควรฝากความหวังไว้กับมันตั้งแต่แรก
พราหมณ์เขายังไม่เข้าใจว่าคำพูดที่เขาตะโกนใส่นันทิวิสาลนั้น ได้บั่นทอนกำลังใจของโคที่เคยซื่อสัตย์ต่อเขามากเพียงใด เมื่อพราหมณ์กลับถึงบ้าน เขานั่งลงด้วยความรู้สึกที่หนักอึ้ง เขามองดูนันทิวิสาลด้วยความผิดหวังอย่างที่สุด
เจ้านันทิวิสาล ทำไมเจ้าถึงทำกับข้าแบบนี้
พ่อพราหมณ์ ข้ารู้ ว่าท่านผิดหวังในตัวข้า ข้าเห็นท่านเจ็บปวด ข้ารู้ว่าท่านไม่เข้าใจ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นในวันนี้
พราหมณ์เงยหน้าขึ้นมองนันทิวิสาล ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความสับสนและความผิดหวัง แต่ในขณะเดียวกัน หวังจะได้ยินคำอธิบายจากโคผู้ซื่อสัตย์
ทำไม เจ้าถึงไม่ลากเกวียนเหมือนที่เจ้าบอกกับข้าไว้ ข้าฝากความหวังทั้งหมดไว้กับเจ้า ทำไม เจ้าถึงทำให้ข้าผิดหวัง
นันทิวิสาลหยุดนิ่งไปครู่หนึ่ง แล้วหันหน้ามองพราหมณ์ด้วยความเห็นใจ
พ่อพราหมณ์ ข้าตั้งใจที่จะทำตามที่ข้ารับปากไว้ ข้าตั้งใจอย่างเต็มที่ที่จะลากเกวียนทั้งร้อยเล่มตามที่สัญญา แต่คำพูดของท่านที่ท่านพูดกับข้าในตอนนั้น คำว่าขี้โกง และเกเร นั้นทำให้ข้าหมดกำลังใจ ข้ารู้สึกเหมือนว่าท่านไม่เชื่อใจในตัวข้า คำพูดเหล่านั้น มันทำให้หัวใจของข้าแตกสลาย ข้าหมดแรง ที่จะทำอะไรต่อไป
พราหมณ์นิ่งอึ้งเมื่อได้ยินคำพูดของนันทิวิสาล เขาเริ่มเข้าใจแล้วว่าเขาเองคือผู้ที่ทำให้โคของเขาหมดกำลังใจโดยไม่รู้ตัว น้ำตาของพราหมณ์เริ่มคลอขึ้นมา เมื่อเขาตระหนักถึงความผิดพลาดของตนเอง
ข้าทำให้เจ้าหมดกำลังใจเองหรือ ข้าพูดออกไปเพราะความกลัว ข้าพูดออกไปเพราะความเครียด ข้าขอโทษ ข้าไม่น่าพูดทำลายจิตใจเจ้าเลย
นันทิวิสาลส่ายหัวเบาๆ มันไม่ต้องการให้พราหมณ์รู้สึกผิดไปมากกว่านี้ โคนันทิวิสาลได้กล่าวย้ำแก่พราหมณ์อีกว่า
ขอให้พ่อมั่นใจเถิดว่า เกวียนบรรทุกหินบรรทุกทรายทั้งร้อยเล่มนั้น ฉันสามารถลากมันได้จริงๆ พ่อจงไปท้าพนันกับท่านเศรษฐีอีกครั้งหนึ่งเถิด คราวนี้เพิ่มเป็นสองเท่าเลย แต่ขอเถอะนะ อย่าเรียกฉันว่าโคเกเรหรือโคขี้โกงอีกเลย ฟังแล้วมันบั่นทอนกำลังใจฉันจริงๆ
พราหมณ์ตัดสินใจขอโทษและท้าพนันใหม่ ครั้งนี้เขาให้กำลังใจนันทิวิสาล
ข้ารู้ ว่าเจ้าทำได้ ข้าเชื่อมั่นในตัวเจ้าเสมอ
หัวใจของพราหมณ์เต็มไปด้วยความเชื่อมั่นในตัวนันทิวิสาล แม้ว่าครั้งแรกจะล้มเหลว แต่ครั้งนี้เขาพร้อมที่จะสู้ใหม่อีกครั้ง เขาก้าวเดินด้วยความมั่นใจตรงไปยังบ้านของเศรษฐี ขณะนั้นเศรษฐีที่กำลังนั่งพักอย่างสบายใจ เห็นพราหมณ์เดินเข้ามา ใบหน้าเขาเต็มไปด้วยรอยยิ้มเย้ยหยัน เพราะเขาจำพราหมณ์ได้ พราหมณ์ยืนอยู่ตรงหน้าเศรษฐีด้วยท่าทีมั่นใจ ครั้งนี้เขาไม่ได้รู้สึกถูกกดดันเหมือนครั้งแรก เขามีความเชื่อมั่นในตัวเอง และนันทิวิสาลอย่างเต็มเปี่ยม
ครั้งนี้จะไม่เหมือนครั้งก่อน ข้าขอท้าพนันท่านอีกครั้ง ด้วยเงินเดิมพันสองพันกหาปณะ นันทิวิสาลจะลากเกวียนหนึ่งร้อยเล่มให้สำเร็จ และข้าจะแสดงท่านเห็นว่า ข้ากับโคของข้า ไม่ได้แพ้อย่างที่ท่านคิด
แต่ในใจของเศรษฐีเห็นเม็ดเงิน เพราะการพ่ายแพ้ของพราหมณ์คือโอกาสที่จะได้รับเงินจำนวนมากขึ้น บรรยากาศในวันประลอง ท้องฟ้าในเช้าวันนั้นแจ่มใส แสงแดดอ่อนๆ ส่องกระทบพื้นดินเป็นประกาย ชาวบ้านจากทุกสารทิศต่างพากันมารวมตัวกันที่ลานประลอง บางคนยืนข้างเกวียนร้อยเล่มที่บรรจุเต็มด้วยดิน หินและทราย ซึ่งถูกจัดเรียงอย่างสมบูรณ์ มันดูเหมือนภูเขาเคลื่อนที่ที่ไม่อาจขยับเขยื้อนได้ เสียงหัวเราะและการพูดคุยจากฝูงชนดังขึ้นเป็นระยะ ผู้คนต่างพากันจับจ้องไปที่พราหมณ์และนันทิวิสาลที่ยืนอยู่ข้างๆเกวียนนั้น พราหมณ์เองรู้สึกถึงความกดดันอย่างมหาศาล แต่ครั้งนี้เขาไม่สั่นไหวเหมือนครั้งก่อน เพราะในใจของเขาเต็มไปด้วยความเชื่อมั่นในตัวนันทิวิสาล เศรษฐีหัวเราะเสียงดังพร้อมกับชาวบ้านอีกหลายคนที่เข้าข้างเขา ความเย้ยหยันและคำดูถูกดังไปทั่วลาน แต่พราหมณ์ยืนนิ่ง เขามองไปที่นันทิวิสาลด้วยความรักและเชื่อมั่นในตัวโคของเขา พราหมณ์ได้นำพวงมาลัยมาคล้องคอให้นันทิวิสาลด้วยความรัก เขาลูบหลังโคผู้ซื่อสัตย์ด้วยความอ่อนโยน
ลูกเอ๋ย เกวียนทั้งร้อยเล่มนี้ หนักมาก บรรทุกทั้งดิน ทั้งหิน ทั้งทราย มันหนักมากนะลูก ลูกค่อยๆดึงไปนะ พ่อจะเอาใจช่วยอย่างเต็มที่เลยลูก พ่อมั่นใจว่าเจ้าทำได้ เจ้าคือโคที่แข็งแกร่งที่สุด พ่อเชื่อมั่นในตัวเจ้า
คำพูดที่อบอุ่นและให้กำลังใจของพราหมณ์ทำให้นันทิวิสาลเกิดกำลังใจขึ้นมาอย่างเต็มเปี่ยม เขาตั้งใจแน่วแน่ที่จะพิสูจน์ความสามารถของตน เมื่อนันทิวิสาลเริ่มออกแรงลากเกวียน บรรดาชาวบ้านที่มารอชมต่างส่งเสียงเอาใจช่วย พวกเขาเห็นเกวียนทั้งร้อยเล่มค่อยๆเคลื่อนตัวไปข้างหน้าช้าๆ ท่ามกลางความประหลาดใจของทุกคน
ดึงเลย ดึงเลย นันทวิสารลูกก็เอาอึบอึบ
เสียงเชียร์เริ่มดังขึ้นทีละน้อย ทุกคนเฝ้ารอด้วยความหวัง ความเงียบเข้ามาแทนที่เสียงหัวเราะ เมื่อนันทิวิสาลเริ่มใช้กำลังในการลากเกวียน ท่ามกลางความเงียบและสายตาที่จับจ้องมอง นันทิวิสาลเริ่มออกแรงดึงเกวียนช้าๆ ล้อของเกวียนเริ่มขยับทีละน้อย เสียงของล้อที่บดไปกับพื้นดินเริ่มดังเป็นสัญญาณว่า เกวียนกำลังเคลื่อนไปข้างหน้า
จะโย เกวียนเคลื่อนแล้ว นันทวิสารเก่งจริงจริง
เกวียนทั้งร้อยเล่มค่อยๆเคลื่อนไปข้างหน้าอย่างช้าๆ ท่ามกลางเสียงโห่ร้องปรบมือ แสดงความยินดีของชาวเมืองทั้งสองข้างทาง บรรยากาศเต็มไปด้วยความตื่นเต้นและความประหลาดใจ ชาวบ้านที่เคยเย้ยหยันกลับส่งเสียงเชียร์และปรบมือให้นันทิวิสาลที่สามารถทำในสิ่งที่พวกเขาคิดว่าเป็นไปไม่ได้
เจ้านันทิวิสาล เจ้าทำได้ ข้าภูมิใจในตัวเจ้ามาก ข้าขอโทษที่เคยสงสัยในตัวเจ้า
นันทิวิสาลหันมามองพราหมณ์ด้วยดวงตาที่เปี่ยมไปด้วยความเข้าใจและความรัก แม้มันจะเหนื่อยจากการลากเกวียนหนัก แต่มันก็รู้สึกภาคภูมิใจที่สามารถทำให้พราหมณ์และตัวเองยืนหยัดด้วยความสำเร็จ
ข้าทำได้ เพราะท่านให้กำลังใจข้า ข้าเองไม่เคยต้องการอะไรจากท่าน นอกจากความเชื่อมั่นในตัวข้า
เศรษฐีที่เคยเย้ยหยันยอมจ่ายเงินเดิมพัน เมื่อพราหมณ์ได้รับเงินเดิมพันสองพันกหาปณะ เขารู้สึกได้ถึงความสำเร็จที่ไม่ได้มาจากเงินทองเพียงอย่างเดียว แต่เป็นความสำเร็จทางใจที่สำคัญที่สุด เขามองดูนันทิวิสาลด้วยความรู้สึกขอบคุณ และรู้ดีว่าสิ่งที่ทำให้พวกเขาชนะในครั้งนี้ไม่ใช่แค่ความแข็งแรงของโค แต่เป็นความเชื่อมั่นและคำพูดที่เขามีให้กับนันทิวิสาล
อืม ข้าได้บทเรียนสำคัญ คำพูดที่ดี สามารถสร้างกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ให้เกิดขึ้นได้ และในครั้งนี้ ข้าจะจำไว้ว่า คำพูดของข้า คือพลังที่สามารถทำให้เกิดสิ่งอัศจรรย์
พราหมณ์ได้กลับบ้านพร้อมกับนันทิวิสาลที่เหน็ดเหนื่อยแต่เต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ ทั้งสองต่างกลับไปใช้ชีวิตอย่างสงบสุขต่อไป โดยพราหมณ์เรียนรู้ที่จะพูดด้วยความรักและความเคารพ ไม่ว่าจะเป็นกับมนุษย์หรือสัตว์ เพราะคำพูดที่อ่อนโยนสามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งที่ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้ เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสชาดกจบแล้ว ทรงตรัสคาถาว่า ไม่ว่าเมื่อใด บุคคลควรกล่าวแต่คำที่น่าพอใจเท่านั้น ไม่ควรกล่าวคำที่ไม่น่าพอใจ ดังเช่นพราหมณ์ เมื่อกล่าวคำที่น่าพอใจ โคนันทิวิสาลก็ลากเกวียนอันหนักนั้นไปได้ ทำให้พราหมณ์ได้ทรัพย์ โคนันทิวิสาลก็ดีใจที่ช่วยเหลือพราหมณ์ได้อีกด้วย พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประชุมชาดกว่า พราหมณ์ชราได้มาเป็นพระอานนท์ โคนันทิวิสาลได้มาเป็นพระองค์เอง อานิสงส์ของวาจาสุภาษิต หนึ่ง ทำให้บุคคลยึดเหนี่ยวน้ำใจกันไว้ได้ สอง ทำให้ได้ลาภ ยศ มิตร และบริวาร สาม เป็นทางแห่งบุญ เป็นมหากุศลมีผลอันยิ่งใหญ่ ทั้งภพนี้ ภพหน้า ทั้งแก่ตนและผู้อื่น สี่ ทำให้ได้รับความสุขความเจริญ ห้า ทำให้ได้ลักษณะมหาบุรุษโดยง่าย เช่น การพูดคำจริงใจ สมานสามัคคี มีอานิสงส์ทำให้ฟันแข็งแรง เรียบชิดสนิทดี ไม่ห่างหรือเกยกัน และมีฟันครบ สี่สิบ ซี่ ดังพระสัมมาสัมพุทธเจ้า การพูดคำสุภาพจะทำให้มีลิ้นใหญ่รับรสได้ดี มีเสียงไพเราะ ดุจเสียงท้าวมหาพรหมเป็นต้น